สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับTK นาทีวันนี้ผมจะพารีวิวบ้านแบบ1 นาทีไปกันเลย go ตรงนี้เป็นบริเวณบ้านผมแต่ผมจะไม่เอ่ยชื่อบ้านนะนี่ครับทุกคนเป็นสวนหลังบ้านนี่ข้างบ้านสิก็จะเป็นพ่อแม่ผมปลูกไว้นะเพราะว่ามันสวยดีครับ <laughs> นี่คือบริเวณด้านข้างก็พอจะได้ก็เห็นน้องนิดหน่อยอ่ะ นี่ก็จะเป็นบริเวณหลังบ้านนะก็ไม่มีอะไรมากครับทุกคนก็เป็นหลังบ้านทั่วๆไปตรงนี้ก็จะเป็นพวกโซฟานะโซฟาสีน้ำตาลโอเคครับทุกคนต่อไปก็คือบันได สวยดีนะเนี่ย ต่อไปคือทีวีก็พอใช้ได้ฮ่าฮ่าห้องครัวอ่ะต่อไปเปิดมาห้องครัวอะชปึ๊บ ห้องครัวอย่างรกเลยโอ้ไม่นะเจอคนรอ ประตูแห่งสวรรค์ห้องน้ำ เอาผ้าที่ตัวข้านี่วะ วัดปุ่มใครเนี่ยอันนี้โต๊ะทำงานของผมนะจ๊ะเฮ้ยต้องมันเดินขึ้นบันไดอีกโอ้ เฮ้ยเหนื่อยนี่ก็จะเป็นห้องนอนผมฮ่าสบายสบายก็ปกติดีเฮ้ยแกไปอยู่ด้านบนได้ไงวัด